รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการบันเทิงอวาไรตี้
ไข่มุก พรรณราย พิธีกรดำเนินรายการ
สวัสดีค่ะพบกับพี่ไข่มุกพนารายณ์เช้าสดใสแบบนี้นะคะแล้ววันนี้นะคะพี่มุกก็มีละครสะท้อนสังคมสื่อคุณธรรมซึ้งๆนะคะเกี่ยวกับแม่นะคะมาให้รับชม
สวัสดีค่ะ น้องแพรวาค่ะ เป็นหนึ่งในนักแสดงละครวันแม่รับบทเป็นพี่แพรวค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอละครวันแม่เนื่องในเทศกาล 12 สิงหาวันแม่แห่งชาติค่ะ ซึ่งเนื้อหาละครจะเกี่ยวกับลูกๆที่ได้สูญเสียคุณแม่ไป แล้วพ่อก็ได้สร้างหุ่นยนต์ AI เพื่อทดแทนที่ว่างตรงนั้นค่ะ และสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครแทนที่แม่ตัวจริงได้ค่ะ เรื่องราวสะท้อนสังคมและสะท้อนใจเพื่อให้ทุกคนรักแม่นี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ตั้งแต่คุณแม่น้องเสียเนี่ยอาก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
ยังไงก็ขอบคุณคุณอามากนะคะ ที่จ้างหนูมาดูแลน้องๆตอนเย็น
อาต้องฝากแพรวด้วยนะเพราะเราเป็นญาติกันแท้
แต่หนูก็คงอยู่ช่วยได้ไม่นานนะคะ เพราะอีก2 เดือนแพลก็ต้องไปเรียนต่อต่างประเทศแล้ว
ๆห่วงที่สุดก็แก้วนี่แหละเพราะเขารักแม่เขามาก
งั้นหนูขอตัวไปสอนการบ้านน้องๆก่อนนะคะ
จ้าจ้า ขอบใจมาก
ไม่เป็นไรนะอย่าคิดมาก
คิดถึงแม่ แก้วยังทำใจไม่ได้ เหมือนแม่จากเราไปไม่กี่วันเอง
เป็นไงเด็ก
สวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ วันนี้พ่อประชุมทั้งวันเลยงานยุ่งมาก
ถ้าแม่ยังอยู่ แม่คงสอนการบ้านให้พวกเรา
พี่แก้วจะพูดทำไมเนี่ย
มันก็จริงของพี่แก้วนะ
ก็มีพี่แพรวมาช่วยแล้วไง วันนี้จะกินอะไรกันดี
ต้นหิวแล้วครับพ่อ
อย่าบอกนะว่าสั่งฟู้ดออนไลน์เหมือนเดิม
นึกถึงไข่พะโล้ฝีมือแม่จังเลย
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพ่อจะสั่งอาหารมาให้นะ
โอเค
ดีมาก
เอาน่าเดี๋ยวนี้อาหารออนไลน์อร่อยๆก็มีตั้งเยอะแยะ ระหว่างรออาหารมาส่งเรามาทำการบ้านกันต่อดีกว่า พี่ต้องไปเรียนต่อที่อเมริกาแล้วนะ มีอะไรก็เมลมาหากันได้นะคะผม
โอ๊ยแบบนี้ก็คิดถึงแย่เลยสิ
โหไม่ต้องคิดถึงหรอก พี่ไปแค่2 เดือนเอง เดี๋ยวก็กลับมาละ งั้นพี่ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยววันนี้เราตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวพ่อจะมีเซอร์ไพรส์ให้
อีกแล้วแบบนี้จะเรียนรู้เรื่องไหมเนี่ยตื่นเต้น
ไปไปไป รีบไปเรียนไป เดี๋ยวไม่ทัน
เฮ้ยวันนี้การบ้านเยอะมากเลยจะต้องทำการบ้านอีก เฮ้ยเสียงจอดรถพ่อน่าจะกลับมาแล้ว
เซอร์ไพรส์
ตะกี้พวกเราเห็นแม่
แม่หายไปไหนแล้ว
แม่กลับมาแล้วจริงๆใช่ไหมหนูคิดถึงแม่ แม่
ระบบกำลังทำงาน แก้ว เม ต้น
หุ่นยนต์
ไปเด็กๆ เดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะเดี๋ยวพ่ออธิบายฟังไป เรื่องก็เป็นอย่างนี้นะลูกๆ ก็คือ
อ๋อ แบบนี้นี่เองหุ่น AI แทนแม่ของพวกเรา เหมือนแม่มากเลย
ดีใจที่ได้แม่คืนมา ต่อไปพวกเราก็จะมีแม่เหมือนเดิมแล้ว นี่ก็จะ2 เดือนแล้วที่แม่หุ่นยนต์ต้องนอนข้างล่างทุกวัน
รูปร่างหน้าตาก็คือแม่ แต่ก็ไม่ใช่แม่ของพวกเราอยู่ดี
อย่างน้อยก็เหมือนมีแม่อยู่กับพวกเราเนาะ ไปไปพวกเราอ่ะไปนอนกันได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ดีใจจังเลยปิดเทอมพี่พีมาอยู่กับพวกเราทุกวัน
นี่หุ่นยนต์แม่เหรอ เหมือนแม่มากๆเลยนะ
เอ๊ะทำไมวันนี้หุ่นยนต์แปลกๆนะ เอ๊ะสงสัย มันรวนๆหรือเปล่าเนี่ยปกติไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ
เหมือนคนจริงๆมากๆเลยนะ แต่ยังไงก็เป็นหุ่นยนต์อยู่ดีอะ
วันนี้พ่อฝากพิมพ์มาดูแล น้องๆด้วยนะ
หน้าที่แม่หุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอคะพ่อ
เราก็เป็นซะอย่างเงี้ย อ่ะเอารีโมทไปเก็บด้วย งั้นเดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็นๆเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าครับครับ
เหมือนแม่แค่ไหนก็แทนแม่ไม่ได้อยู่ดี หนูคิดถึงแม่จังเลย
ไม่ต้องคิดมากนะแก้ว เราไปนั่งเล่นหน้าบ้านกันดีกว่าเนาะ
แม่พี่เมย์แกล้งหนูแม่ต้องจัดการพี่เมย์
เข้าสู่ระบบจัดการ จัดการ จัดการ จัดการ
บื้อไปหาพี่แก้ดีกว่า
จัดการ จัดการ
หิวหนมอ่ะไปกินหนมดีกว่า
ไปด้วยไปด้วย
แก้วขอนอนตักได้ไหม ปกติแก้วชอบนอนตักแม่
สวัสดีค่ะ
เป็นไงลูก วันนี้พ่อเหนื่อยมากเลยเนี่ยอยากจะไปพักผ่อนนะ
งั้นพวกเราอย่าไปกวนคุณพ่อเลย ขึ้นไปเล่นข้างบนดีกว่าเนาะ
ไปด้วยค่ะ
ไปด้วยครับ
6 โมงเดี๋ยวเราจะทำการปิดหุ่นยนต์ดีกว่า ลองดูสิ เราจะได้ไปพักผ่อน เอ๊ะ ทำไมมัน เป็นอย่างนี้ล่ะหุ่นยนต์ขัดข้อง อย่างนี้เดี๋ยวเราไปอาบน้ำดีกว่าเนาะ มันทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย เอ๊ะ ใครแอบมองเราวะน่ะ
วันนี้วันหยุดชิวๆยังไม่อยากเปลี่ยนชุดเลยอ่ะ
อุ๊ยไม่เอาไม่เอาเราไปเปลี่ยนชุดสวยๆแล้วมาซ้อมเต้นกันดีกว่า
ดีเลยสองแสบยังไม่ตื่นด้วย
ใช่
ทีมวันนี้พ่อมีนัดทานข้าวกับลูกค้านะเดี๋ยวไว้พ่อจะรีบกลับมานะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูดูแลน้องๆเองค่ะ งั้นไปอาบน้ำกันดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
ต้นกับเมย์ไปอาบน้ำได้แล้วนี่มันสายแล้วนะเนี่ย
คำพูดนี้ แม่น่าจะพูดมากกว่านะ
ไปซ้อมเต้นหน้าบ้านกันค่ะพี่พิมพ์ไม่ต้องสนใจหรอก
ไปกัน
เดี๋ยวจะฟ้องแม่
นั่นไงแม่หุ่นยนต์ของแกไปฟ้องสิ
งั้นจะฟ้องพี่พิมกับพี่แก้ดีกว่า
โอ้ยพี่พิมพ์เหนื่อยอ่ะนะพี่พิมพ์ไปคนเดียวก่อนนะ พี่เมย์ก็ชอบแกล้งน้อง
ใช่ เดี๋ยวจะฟ้องพ่อ แต่ว่าตอนนี้หิวหนม เดี๋ยวเอาหนมมาให้กินตรงนี้นะ
เผื่อพี่ด้วยนะ
ได้ค่ะ พี่แก้วช่วยพี่เมย์ด้วย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องบอกหรอกตามมา นี่แหละหุ่นยนต์บ้า
น่าจะระบบรวนแน่เลย
ไปหนีแล้วเราต้องไปซ่อน แล้วก็ไปเอารีโมทด้วย
ระบบจัดการ จัดการ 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 จัดการ
เอางี้นะ เดี๋ยวพี่จะวิ่งไปรอดแล้วก็เดี๋ยวต้นรีบขึ้นไปเอารีโมทในห้องพ่อนะ
ได้รีโมทแล้ว เอามาพี่เร็ว
เฮ้ยรีโมทไม่ทำงาน นั่นนี่เร็ว ไปเร็ว ไปก่อนนะ
ขอระบบกำลังทำงาน 9988899 ด่วน
ผู้บุกรุกผู้บุกรุกผู้บุกรุก จัดการ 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 ระบบทำลายตัวเอง ระบบทำลายตัวเอง ลาก่อน ลาก่อน ฉันคือแม่ ฉันคือแม่
แม่แม่อย่าทิ้งหนูไปเป็นครั้งที่สองได้ไหม
พี่แก้วนั่นไม่ใช่แม่ของพวกเรานะ
แก้ว ต้น เมย์ พ่อ ลาก่อน ระบบกำลังทำลายตัวเอง
ไม่นะแม่ ไม่ <laughs> ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาหนึ่ง แต่แก้วก็ขอขอบคุณหุ่นยนต์ตัวนี้ที่มาเติมเต็มความรู้สึกที่แก้วคิดถึงแม่ แม่ AI ที่คอยหวีผมให้แก้ว แม่ AI ที่ให้แก้วหนุนตัก แม่ AI ที่ถ่ายรูปกับแก้ว และทำให้แก้วเหมือนมีแม่กลับมาอีกครั้ง แม้คุณจะไม่สมบูรณ์แบบ
ระบบทำลายตัวเอง ระบบทำลายตัวเอง
ไม่นะ อย่าทิ้งแก้วไป
พี่แก้วหุ่นยนต์ก็คือหุ่นยนต์แทนแม่ของพวกเราไม่ได้หรอก
แก้ว แก้วฟังพี่นะ แม่จากทุกคนไปแล้ว เชื่อพี่เถอะ
แก้วอยากจะบอกพ่อว่าบนโลกใบนี้ไม่มีใครแทนแม่เราได้ แม่เป็นนางฟ้าบนสวรรค์ที่คอยปกป้องคุ้มครองพวกเรานะคะ ต่อไปพ่อไม่ต้องทำแบบนี้อีกแล้ว หนูเข้าใจ ขอบคุณพ่อมากๆที่ทำเพื่อพวกเรา
ถ้าเช่นนั้นหุ่นยนต์ตัวนี้พ่อต้องส่งไปทำลายที่โรงงานนะ
หนูขอกอดหุ่นยนต์แม่ AI เป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมคะ
ระบบกำลังทำลายตนเอง ระบบกำลังทำลายตนเอง ลาก่อน
ไม่มีใครแทนแม่ที่เรารักที่สุดในโลกได้ แม่มีแค่คนเดียว วันนี้คุณทำเพื่อแม่ เป็นลูกที่ดีที่สุดของแม่ วันนี้คุณยังมีแม่ บอกรักแม่แล้วหรือยัง หนูอยากจะบอกว่า หนูรักแม่สุดหัวใจ
ท่านผู้ชมชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ ละครสนุกไหมคะ แต่ก็แฝงไปด้วยข้อคิดดีๆ และแง่มุมหลาย ๆ อย่างให้คิดตามนะคะเนี่ย อย่าลืมติดตามชมละคร รายการดีๆ และกิจกรรมต่าง ๆ ได้ทางบันเทิง5วาไรตี้นะคะ
และช่วงต่อไปนะคะ ไปพบกับลูกสาวที่แสนจะน่ารักนะคะ มาทำขนมลูกชุบไปมอบให้คุณแม่
สวัสดีค่ะ พริมมี่เกิร์ลและทับขวัญรีสอร์ทจัดกิจกรรมดีๆสำหรับวันแม่ปีนี้กันค่ะ จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อกณชาวังทองสุขสิริค่ะ วันแม่ปีนี้ หนูจะมาทำกิจกรรมพิเศษให้คุณแม่กันค่ะ วันนี้หนูจะมาทำขนมลูกชุบค่ะ และพาเพื่อนๆไปเที่ยวไอทีมิวเซียมกันค่ะ
ทำขนมลูกชุบน่าสนุกจังเลยค่ะ ตามไปดูน้องเจียเจียทำลูกชุบกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะน่ากินไหมคะ วันแม่ปีนี้หนูจะว่าขนมลูกชุบให้คุณแม่ด้วยค่ะ
ของขวัญวันแม่จากน้องเจียเจียที่ตั้งใจทำขนมลูกชุบ สีสันสวยงาม รูปผลไม้เล็กๆ น่ารักน่ารัก เพื่อมอบให้คุณแม่คนที่หนูรักที่สุดในโลกเลยค่ะ ช่วงต่อไปเราไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศกันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกาญชาวังทองสุขสิริค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงและมีดาวมุสุขศรีตอนนี้หนูอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ที่คลองห้าปทุมธานีค่ะ วันนี้หนูชวนเพื่อนๆมาเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีกันค่ะ ฮัลโหล มันไม่ เทคโนโลยี มีประโยชน์กับ มนุษย์มากมาย สร้างเมืองแห่งอนาคต สร้างหุ่นยนต์เพื่อใช้งานแทนมนุษย์ค่ะ อย่างเช่น หุ่นยนต์โรบอทเทสเปียนตัวนี้ค่ะ สร้างระบบ GPS นำทางค่ะ เราลองไปขับรถด้วยระบบ GPS กันค่ะ ใช้ในทางการแพทย์ค่ะ ตรวจและรักษาผู้ป่วย เช่นเครื่อง CT สแกนและเอ็กซเรย์ค่ะ หรือแม้แต่สร้างเกมให้เด็กได้เล่นกันอีกด้วยค่ะ
ขอปิดท้ายด้วยกิจกรรมดีๆ เป็นงานประกวดที่ตลาดโชคพิชัยที่ผ่านมาค่ะ
เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ตลาดโชคพิชัย แยกบางพลู จังหวัดนนทบุรี ได้จัดกิจกรรมสุดน่ารักและเต็มไปด้วยความสามารถกับการประกวด หนูน้อยโชคพิชัย Talent Contest ภายใต้แนวคิด ร้อง เต้น เล่นละคร เพื่อเปิดโอกาสให้น้องๆ อายุไม่เกิน 15 ปี ได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ และเสริมสร้างความมั่นใจ บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากผู้ชม และผู้ร่วมกิจกรรมที่มาให้กำลังใจน้องๆกันอย่างอบอุ่น และสำหรับผู้ชนะเลิศในประเภทเดี่ยวรุ่น 3-9 ปีได้แก่ น้องอัญมณี ภัทรอานนท์ น้องอองตอง ที่โชว์ความสามารถได้อย่างโดดเด่นจนคว้าอันดับหนึ่งไปครอง รุ่น 10-15 ปีได้แก่ น้องรักษณีคงมั่น หรือน้องเฟิร์ส ที่โชว์ความสามารถได้อย่างประทับใจผู้ชมทั่วตลาด ส่วนประเภททีมรางวัลชนะเลิศตกเป็นของทีม B2M Junior น้องรวิการคุ้มอักษรน้องรีวิว น้องวีรพัฒนาเชียร์สมสุขน้องฝันดี น้องพิรดาโตเนียมน้องโฟกัส น้องอรการอานนท์วรพักษ์น้องอัญญา น้องณัฐธิดาสมกิจหรือน้องออแกน ลองชมความสามารถของน้องๆกันได้เลยจ้า
ฮอนงอนรัก ชายแวดจำบารุแอคำคำ มานางนปุ่นปากกะพงผักตาคำร้องที่สองบันทั้งวอนนั้นจะมา คนมันต้องไม่แถวต้องไม่ปั้นถือไม่เธอทุกอย่างที่ทายาแม่เธอเลยมองดู ห้องดู ชายแวดจังบารุแต่ของเขา อูมันมาลำนูนปากกับพงผัดจากคำมุงที่สาลาเปาของหวานแน่นตั้งลาคนนั้นพร้อมแค่ก็ดูแลวันดีมาขาปากสินผัดลงวันคิงของคิดหัวใจพิงกำในจงไม่เธอ คงสดของแห้งพิงกำในจงไม่เธอ ของสดของแห้งของชอ ของจอ ของที่แบบนี้ไม่กลัวหรอกนะ ถ้าไม่แมนคุณรู้ว่าพลาดเลยจ้า เดินเดินเดินยาคนโดยหินกันร้านของกินทางร้านรสชาติแซ่บสุขใจ ให้การจานตื่นตีต้มยำมันหอมสุขใส ช่างที่ชัยคงดีไม่ไปไม่ได้แรง ตาชงพี่ชัยพบคือขึ้นปลาใครได้มาไม่พลาดใครสปาทงดู พบจบในพี่เรื่องของพี่เกิด ตาชงพี่ชัยมา
สไปเลือดกลุ่มจังหวะงุนยวนแผ่แดดับสนุก ทางไป โอ้ โหพี่ดา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัญมณีพัทระอารุณ ชื่อเล่นชื่อน้องอองตองค่ะ อายุ 8 ขวบ รุ่นอายุคือ 3-9 ขวบค่ะ หนูได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ค่ะ หนูอยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบัวทองค่ะ โรงเรียนเต้นที่หนูอยู่คือยูคาเดมี่และครูผู้สอนคือครูกระแตค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ ซาบซึ้งในความที่หนูทำได้และหนูทำเต็มที่ที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลักษณีคงมั่น อายุ 11 ปีค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องเฟอร์ค่ะ วันนี้มาแข่งประเภทรุ่นเดี่ยวนะคะ อายุ 10-15 ปีค่ะ ดีใจมากๆค่ะที่ได้ที่ 1 เวทีนี้นะคะ
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ที่หนึ่ง เราเรียนอยู่ที่ BTM Studio ค่ะ รู้สึกว่าดีใจมากเลยค่ะที่ได้ที่หนึ่งเราซ้อมมาหนักสุดๆ เพราะว่าเราแข่งเต้นแล้วเราก็โชว์สุดท้ายแล้วเราก็ได้ที่หนึ่งค่ะ
ทางตลาดโชคพิชัยขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนใจดีได้แก่ โกแก่ โคโดโมะ และคิเรอิ ที่ร่วมสนับสนุนให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นอย่างอบอุ่น แล้วพบกันอีกครั้งในกิจกรรมครั้งหน้า วันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม 2568 ที่ตลาดโชคพิชัย ตลาดสด สะอาด อร่อย ครบจบในที่เดียว
แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ กับพี่ไข่มุกพรรณราย รายการบันเทิง5วาไรตี้